สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับมาแล้วครับกับรถสวยๆสภาพงามแบบนี้นะครับ Toyota Camry นะครับคันนี้ 2.0 Auto ตัว G ปี 2007 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนรับประกันการจัดส่งครับรถอยู่แถวรังสิตคลองหนึ่งนะครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งาน 169,000 บาทครับ 169,000 บาทนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับมิชลิน4ล้อจัดไปเต็มๆครับใช้ได้อีกยาวชมเช็คดูรถทดลองขับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่เลยครับรถสวยทรงหรูระดับ VIP แน่นอนนะครับกว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทนและก็ประหยัดด้วยนะครับสำหรับคันนี้ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับภายในสวยสภาพงามมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับรถอยู่ในสภาพที่ครบจบแน่นอนนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับระบบแอร์เป็นออโต้เย็นทั่วถึงสะดวกสบายครับรถสวยทรงดีสภาพงามจัดมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถทรงหรูๆน่าใช้นะครับ ใช้งานได้สบายใจแน่นอนครับเพราะว่ารุ่นนี้อะไหล่เยอะนะครับและดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับช่วงล่างไม่ดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจนะครับนั่งไกลๆก็นั่งสบายครับตัวใหญ่ ตัวสูงนั่งได้ครับนี่เลยครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกระบบ Cruise Control Central Lock ระบบนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับรถสวยสภาพดีนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจับจองก็ได้ทันทีรับประกันได้รถทุกพื้นที่ครับ 169,000 บาทนะครับรถสวยทรงดีเจ้าอาวาสคุณครูข้าราชการผู้ใหญ่หนุ่มๆใช้ได้เลยครับเพราะใช้ง่ายสบายดูหรูดูดีมีระดับเสริม เรียกว่าเสริมสง่าให้กับคนทำงานได้นะครับถ้าใครติดต่อประสานงานก็ยิ่งเหมาะเลยครับขับ Camry นะครับ ได้สภาพได้ราคาแบบนี้ไปใช้ได้ยาวแล้วก็ทนทานด้วยครับถึงท่านจะไม่เติมแก๊สท่านใช้น้ำมันล้วนก็ได้ครับก็ปกตินะครับท่านจะได้สภาพได้ราคาแบบนี้ไปใช้งานนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ Cruise Control Central Lock Airbag ABS เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังพนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับเลยชมดูได้ครับจะถูกใจหรือเปล่านะครับผมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับที่เหลือหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ 169,000 บาทนะครับรถสวยสภาพดีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับแถวรังสิตคลองหนึ่งนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเราคัดรถเช็ครถสวยมาให้แล้วนะครับชมได้เช็คได้นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับติดแก๊ส LPG มาให้แล้วที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับอยู่ใกล้มาชมมาเช็คอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางรอรับรถรอขับรถและก็รอจ่ายเงินได้เลยครับรถดีสภาพงามจัดมาฝากสมาชิกที่กำลังหา Toyota Camry หรือรถราคาไม่ถึง 200,000 ท่านขับ Camry นี่ก็ถือว่าแจ่มแล้วครับหลายๆท่านอาจจะกลัวกังวลเรื่องน้ำมันไม่ต้องกลัวครับคันนี้เป็น LPG แล้วใช้ยาวๆใช้สบายนะครับใช้ง่ายๆดูแลสบายแล้วก็ทนมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้สวยมากๆเลยนะครับฝากด้วยนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับ 169,000 บาท สายพระสายโรงเรียน สายข้าราชการวัยผู้ใหญ่ใช้ได้หมดครับ ยิ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสนะครับ เหมาะเลยครับ เพราะส่วนมากมีเจ้าอาวาสถามหารุ่นนี้เยอะมากๆเลยนะครับเท่าที่ผมรอรับสายอยู่ลองชมดูนะครับ ถูกใจเน้นโทรเจรจานะครับ อยู่รังสิตคลองหนึ่งบ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง